สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ เราคุยกับทุกสีเสื้อนะครับ วันนี้คุยกับพี่บุรวียมจินดาในเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนด้วยครับ
ครับ ประเด็นของเราวันนี้ก็คือ ตู้ห่าวจะมาเป็นนักการเมืองไทย โอ้โห ตกใจมากเลย จากจีนเทาจะมาเป็นนักการเมืองไทย มันยังไงครับพี่
คืออย่างนี้ มีคนเนี่ยเขาล้อเล่นหรือพูดจริงก็ไม่รู้ เขาบอกว่าเวลานี้ประเทศไทยเป็นมณฑลหนึ่งของจีนแล้วเหรอ
ไป
เพราะมันเต็มไปด้วยหมดเต็มไปหมดนะ คนจีนมายึดกิจการของคนไทยมากมายก่ายกอง แล้วมันมาถึงตู้ห่าวเนี่ย เพราะตู้ห่าวเขาย่ามใจไง เขามีเพื่อนเป็นนักการเมืองเยอะ
อืม ครับ
และที่สำคัญก็คือตู้ห่าวเนี่ยเขาได้สัญชาติไทยแล้ว
ครับ
ผมถามพี่น้องคงได้ยินข่าวว่าผู้ใหญ่บ้านที่แม่สอดเนี่ยเป็นคนพม่า ใครจะไปไล่เขาออกอะเขาเป็นคนพม่าจริงๆได้บัตรประชาชนไทยมีสัญชาติไทย แล้วรัฐบาลจะแจกอีกประมาณ 500,000 คนนะสัญชาติเนี่ย รัฐบาลนี้แหละ
โอ้ โอ้ยผมขอพูดสั้นๆคำเดียวได้ไหมฮะพี่บุรวี อุบาทแล้วก็ชาติ จริงๆเลย
ก็
รับไม่ได้จริงๆนะฮะ
ใช่
รวมไปถึงหมาที่ไหนเนี่ย หมาตัวไหน ขอใช้คำว่าหมานะ หมาตัวไหนที่ให้สัญชาติกับตู้ห่าว นักการเมืองไทย เชื่อว่าถ้ามีการโหวตหรือลงประชามติ ผมเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยเลย ที่รับไม่ได้ที่ตู้ห่าวได้มีสัญชาติไทย ทั้งที่รู้ว่ากิตติศัพท์ความชั่วร้ายของคนนี้เนี่ย มันร้ายกาจขนาดไหน เอาต่อเลยครับพี่
ก็มันร้ายกาจนะขนาดเขาย่ำใจไม่เกรงใจประชาชน ไอ้พรรคเพื่อไทยกับไอ้พรรคประชาชนนะมารวมหัวกัน ไอ้เล่าฟังอ่ะ จะจัดที่ดิน20ไร่ให้กับคนพวกนี้ ชายตะเข็บพม่าได้หมดเป็นพระราชบัญญัตินะเป็นพระราชบัญญัตินะกำลังจะออกเร็วๆนี้ แต่เอาละเอาไว้ค่อยคุยกัน คุยถึงตู้ห่าวก่อน
ครับ
ตู้ห่าวเนี่ยชื่อภาษาไทยเขาชื่อนายชัยนัท กรชัยนันท์ นายชัยนัทกรชัยนันท์เนี่ยสัญชาติไทยแล้วนะ เชื้อชาติจีน ตู้ห่าวเนี่ย มันดังท่านก็รู้จักกันอยู่ แล้วที่ดังล่าสุดเนี่ยตอบคำถามประชาชนไม่ได้ ก็คือประเด็นการซื้อบ้าน50หลัง หลังละ50ล้านบาทด้วยเงินสด บ้านของบริษัทอะไรครับ บ้านของบริษัท SC Asset Corporation มหาชน เจ้าของคือใครนางสาวแพทองธารชินวัตรและตระกูลชินวัตร แล้วการที่หอบเงินมาซื้อบ้านเนี่ยถามว่าคนจีนมีสิทธิ์ซื้อได้ไหม ตู้ห่าวสัญชาติไทยซื้อได้แต่คนจีนคนอื่นที่มาอยู่ในหมู่บ้านนั้นน่ะ ใช้นอมินีทั้งนั้น พอมีสื่อพูดเรื่องนี้ไปผมก็เคยพูดเรื่องนี้บริษัท SC Asset เขาก็ออกมาชี้แจง ฟังเขาหน่อยครับเราต้องฟังเขาเมื่อเขาชี้แจงเขาบอกว่าบริษัทเขาเนี่ยประกอบด้วยความโปร่งใสหลักธรรมาธิบาลที่ดี โดยยึดหลักไม่ทำผิดกฎหมาย บ้านทุกหลังในทุกโครงการขายเฉพาะคนไทยและนิติบุคคลเท่านั้น 2ในการซื้อขายบ้านพร้อมที่ดินบริษัทกำหนดให้ผู้ซื้อ จะต้องชำระเงินผ่านธนาคารเท่านั้น อันที่3เขาชี้แจงมานะ ผู้ถือหุ้นบริษัทไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องใดๆกับการซื้อขายบ้าน ในทุกกรณี แล้วก็ลงชื่อเลขานุการบริษัท SC Asset ก็มีคนถามกันมา ว่าทำไม เหตุใดผู้ขายและสำนักงานที่ดิน ไม่รายงานความผิดปกติของการไปใช้เงินสด เวลาพี่น้องเอาเงินไปฝากธนาคารเนี่ยถ้าเกิน2 ล้านต้องดีแคลร์ต้องชี้แจงใช่ไหมครับ
ครับ
ว่าคุณได้เงินมาจากไหนนี่คือการฟอกเงินไงเขากลัวคุณฟอกเงิน แล้วไอ้เรื่องนี้คือการฟอกเงินแท้ๆเพราะไอ้คนมาซื้อบ้านเนี่ยใช้นอมินีคนไทย แล้วไปดูสิ statement น่ะเดือนมึงมีถึง 20,000 ไหม 20,000 บาทมีถึงไหมไม่ถึง แล้วมึงเอาเงินที่ไหนมาซื้อบ้านหลังละ40 ล้านบาท ทั้งหมดมี66หลัง ฉะนั้นหน้าที่ของสำนักงานที่ดินก็ดี หน้าที่ของธนาคารก็ดีต้องรายงานเรื่องนี้ให้ธนาคารแห่งประเทศไทยได้รับทราบ เพราะมันเป็นเรื่องฟอกเงินเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย ผมยืนยันเลยว่าเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย นะนี่คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น แล้วมันพัวพันไปถึงพรรคการเมืองหลายพรรคที่มีกรณีการใช้เงินอย่างนี้ไปใช้จ่ายกับพรรคการเมือง คือมันซื้อหมดแล้วนี่ซื้อทุกสิ่งทุกอย่างนี่ก็จะมาซื้อพรรคการเมืองอีก ทำไมพรรคเพื่อไทยถึงไม่อยากแตะต้องตู้ห่าว แรกๆแตะต้องตู้ห่าวนะ ตอนหลังทำไมไม่แตะต้องตู้ห่าวเงียบกริบเลย นะช่วงแรกก็ขึงขังขึงขังเกี่ยวกับเรื่องอะไรไปบริจาคเงินให้พรรคพลังประชารัฐ3 ล้านนะ
อ๋อจำได้
พลัง จำได้ไหมเพื่อไทยจะเอาเป็นเอาตาย
จำได้
ความเป็นมาของในตู้ห่าวเนี่ยนะหรือนายชัยนัทเนี่ยนะสมัยนั้นคุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีมหาดไทยของพรรคเพื่อไทยนี่แหละ นะเป็นผู้พิจารณาอนุญาตให้แปลงสัญชาติเป็นไทย เมียตู้ห่าวคือใครเป็นพันตำรวจเอกครับ เป็นหลานของพลตำรวจเอกประชาพรหมนอก ฉะนั้นตู้ห่าวจึงมีศักดิ์เป็นหลานเขย พลตำรวจเอกประชาพรหมนอกเป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรี และอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ในสมัยที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี ฉะนั้นเรื่องอย่างนี้เนี่ย มันไม่ผิดหรอกครับเรื่องของความรักมันเป็นเรื่องหอมหวานมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่สิ่งที่มาตั้งข้อสังเกตวันนี้ ผู้ใหญ่บ้านเป็นพม่าได้มีสัญชาติไทยที่คุณแจกมันไป ตู้ห่าวสมัครสสไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้ แต่ตู้ห่าวเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีได้เป็นเลขานุการรัฐมนตรีได้ครับ และตำแหน่งอื่นเป็นได้ ฉะนั้น ท่านจำเรื่องผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีได้ไหม
จำได้เช้าโชว์มาก
ที่แต่งตั้งคนจีนเป็นที่ปรึกษา หน้าตาเฉย ผมบอกให้ฟังยังมีอีกหลายบริษัทยังมีอีกหลายผู้ว่านะ ที่มันเป็นข่าวไม่ดังก็ตั้งกันไปไง ตั้งกันไปเพื่อหวังอะไรไม่รู้ไปคิดกันเอาเอง เรื่องนี้ก็ได้รับการเปิดเผยมีอะไรมีเพจออกมาเปิดเผยเมื่อ 21 เมษายน ท่านผู้ว่าวีรพันธ์ ดีอ่อนผู้ว่าปราจีน เขาได้แต่งตั้ง คนจีนคนหนึ่ง ชื่อนาย จู้เฉียงสู่ เป็นที่ปรึกษาว่าผู้ว่าราชการจังหวัดอย่างเป็นทางการเป็นทางการด้วยครับ ฉะนั้นเป็นที่ปรึกษาผู้ว่าเป็นทางการเขาเซ็นหนังสือได้สิเอ้ยใหญ่ว่ามานี่ว่าใหญ่ว่าเป็นที่ปรึกษาผู้ว่าเว้ย ใหญ่ไหมล่ะ ใหญ่สิ ทำไมเรายอมถึงขนาดนั้นเหรอ ท่านผู้ว่าวีรพันธ์ลงนามตอนนี้ถอนไปแล้วนะ ถอนตำแหน่งไปแล้วเพราะอายเขาไง อายเขา ไอ้จูเชี่ยนเฉิงเนี่ยเขาเรียกไอ้จูชเว่นเฉิง อดีตผู้ว่าปราจีนบุรีเนี่ย มันก็เป็นเจ้าของบริษัท เกี่ยวกับเรื่องผลิตเสื้อผ้าผลิตกางเกงในขายก็แค่นั้นเอง มันไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกไอ้จูเว่นเฉิงอายุ30ประมาณสัก 30-40 ปี มันขายหมอนขายที่นอนขายชุดชั้นในเวลานี้ อันนี้คือตัวอย่างนะ ตัวอย่างที่มันเกิดขึ้นในเวลานี้ เพราะกฎหมายบ้านเราเนี่ยมันไม่ศักดิ์สิทธิ์ เหมือนกับการ บริจาคเงินให้กับพรรคพลังประชารัฐ ท่านเลขาธิการกกต.คุณแสวง สอบไปสอบมาเขาสั่งให้ยุติการสอบพรรคพลังประชารัฐ หลังจากพิสูจน์ได้ว่าตู้ห่าวเนี่ย บริจาคฐานะที่เขาเป็นคนสัญชาติไทยไง แต่เงินจะไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่เนี่ย คุณแสวงว่าการพิสูจน์เลขาธิการกกต.บอกการพิสูจน์ว่าเงินที่นำมาบริจาคนั้น เป็นเงินสีเทา ได้มาจากธุรกิจที่ผิดกฎหมายอย่างเช่นเปิดบ่อนการพนัน ค้ายาเสพติด จะต้องดูว่าเงินนั้นชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ นี่คำชี้แจงของเลขากกต.ถ้าหากหน่วยงานที่รับผิดชอบระบุว่าเงินนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมาย ก็จะถูกยึด และชัดเจนว่าเป็นที่มาของเงินที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย แต่ถ้าไม่ชอบด้วยกฎหมาย แล้วเอามาบริจาค จะทำให้พรรคถูกยุบไงนะครับ แต่ไม่มีหน่วยงานของรัฐศาลต่อว่าเงินของไอ้ตู้ห่าวมาจากไหน ทั้งที่ตู้ห่าวนี่โดนจับ นะคดีฟอกเงิน นะคดีมีสิ่งที่ผิดกฎหมายคดีมียาเสพติดอะไรต่างๆมากมาย นะแล้วก็ศาลชั้นต้นยกฟ้องอัยการกำลังอุทธรณ์อยู่ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันเป็นเรื่องอุบาทชาติชั่วที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ขยับจะมาเป็นนักการเมืองแล้ว โอ้โหเกินไปมั้ง พี่น้องทั้งหลายลองสังเกตดูสิเวลาเนี้ย บ้านเมืองเรามันถึงวิกฤตร้ายแรงสุดขีดไง พี่น้องกำลังจะอดตายไม่มีเงินค่าซื้อข้าวสารกรอกหม้อไงเพราะอะไรเล่า คุณหาเงินเข้าประเทศได้สักบาทไหมมีนักลงทุนที่ไหนมาลงทุนไหม 30-40 แห่งที่มันบินข้ามหัวประเทศไทยไปลงเวียดนามอ่ะ เรามีนายก2 คนแต่เล็กแต่ไปทั่วโลกไปบอกว่าไปชวนนักลงทุนมาลงทุนไม่มีเลย เพราะผู้นำจิตวิญญาณของเขามีคดีทุจริตใครจะกล้ามาลงทุนตรงนี้
จะว่าแต่นักลงทุนต่างประเทศจะมาประเทศไทยเลยนะครับ ล่าสุดนี้สถาบันมูดี้จัดอันดับความน่าเชื่อถือก็ลดเรตติ้งเครดิตของ ประเทศไทยเราลงนะครับ นี่ก็คือผลงานที่เห็นชัดเจนของนายกแพทองธารนะครับ ที่ทำให้มูดี้ลดระดับเราลง แล้วก็ GDP เราก็ลดลงธนาคารโลกก็ประเมิน GDP เราปีนี้ต่ำกว่า 1.8% นะครับ พูดง่ายๆคือล้าหลังเจริญช้ากว่าลาวเวียดนามกัมพูชา ภูมิใจไหมครับ FC เพื่อไทยครับ ที่เลือกเพื่อแพทองธารมาเป็นนายก ตอนนี้เราล้าหลังกว่าเวียดนามลาวเขมรกัมพูชาแล้วนะครับ
พี่น้องทั้งหลายรู้บ้างไหมครับว่า เวลาเนี้ย ธุรกิจดีๆในประเทศไทยส่วนใหญ่เนี่ย คนจีนยึดไปหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโรงสีไม่ว่าจะเป็นห้องเย็นไม่ว่าจะเป็นโรงแรม การกิจการท่องเที่ยวคอนโดอสังหาริมทรัพย์บ้านจัดสรรร้านอาหารสวนทุเรียนข้าวโพดกล้วยไร่นาต่างๆนะผลไม้อื่นๆอาหารทะเลผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆการขายส่งอยู่ในมือคนจีนหมด คนงานจีนถือพาสปอร์ตท่องเที่ยว ไม่ได้มี work permit เราทำอะไรอยู่ ข้าราชการเวลานี้เกียร์ว่างหมดนะ หาเงินอย่างเดียว เขาเข้ามายึดทุกวันนี้ตกงานกันมากมายก่ายกอง ทั้งที่เราเนี่ยเป็นเจ้าของแผ่นดินไม่มีจะกิน ต่อไปจะไปทำที่ไหน AI ก็มาแย่งงานคนไทย โรงสีใหญ่ๆใน6จังหวัด7จังหวัดในภาคกลางเนี่ยถูกคนจีนซื้อไปหมดแล้ว โรงแรมเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยครึ่งหนึ่งของเมืองท่องเที่ยว อยู่ในมือคนจีนเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์หมด คอนโดหลายแห่งลูกค้ารายใหญ่คือคนจีนและก็เมียนมา เห็นไหม เขาใหญ่ไปถามสิ ทำเลดีๆเป็นของเมียนมาหมดนะเพราะเมียนมามันมีสตังค์ไอ้คนรวยอ่ะมันหนีไอ้นั่นมาหนีการยึดอำนาจมา แล้วก็มาอยู่ในนี้มาใช้เงินในนี้แล้วก็มันได้สัญชาติในนี้ ห้องเย็นรายเล็กๆในมหาชัยรายเล็กๆนะ ก็เป็นของคนจีนแทบไม่น่าเชื่อ เป็นของคนจีนเป็นร้อยๆแห่งนะ ตลาดสำเพ็งไปเดินดูสิ พันทิพย์พลาซ่าสี่มุมเมือง ตลาดไทย เจ้าของร้านหน้าใหม่ๆเป็นคนจีนทั้งนั้น โรงแรมในพัทยาในภูเก็ตในสุราษฎร์ธานีในขอนแก่นในเชียงใหม่เชียงรายก็เสร็จคนจีนเว้ยเฮ้ย
ครับ
ทุเรียนสวนทุเรียนวันนี้ที่จันทบุรีไปดูเอง ผมได้ข่าวว่า เจ้าของคนจีนเกือบ 3,000 แห่งนะ ที่เป็นเจ้าของโรงจีน
ครับ
และเป็นเจ้าของสวน ส่วนไอ้คนที่เคยเป็นเจ้าของสวนก็มาเป็นคนงานในสวนคนจีน
พี่ปวีทราบหรือยังครับว่าตอนนี้จังหวัดจันทบุรีเนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อเป็นจังหวัดจีนทบุรีนะครับเพราะว่าคนจีนเต็มไปหมดเลยนอกจากยึดตลาดแล้วเนี่ยตลาดออนไลน์ที่เขาขายของกันเนี่ย Shopee Lazada อะไรต่างๆก็เป็นของต่างชาติหมดนะครับคนไทยไม่มีที่ทำมาหากินแล้วครับ
ใช่ครับคนไทยไม่มีที่ทำมาหากินแล้ว ผมไปจันทบุรีบ่อยเพราะบ้านอยู่แถวนู้นน่ะก็เป็นคนระยองก็รู้อยู่ แล้วก็ทางระยองทางปราจีนก็คนจีนก็เข้ามาซื้อสวนซื้ออะไรไม่รู้เขาซื้อได้ยังไงก็ใช้นอมินีถามมีความผิดตามกฎหมายมีแต่ข้าราชการเกียร์ว่างนะ ไม่ทำอะไรเลย มันปล่อยให้ไปอย่างนี้โดนหมด ฟาร์มกล้วยไม้ผลไม้กุ้งปลาจารนายไม่หมด นะแล้วเขาก็มาซื้อที่ซื้อทางนะซื้อแผง อะไรอ่ะที่ขายของในตลาดตลาดเนี่ย นะ คนไทยเช่าเดือนละ 30,000 จีนบอกเลือกเอาไปเลย 50,000 เห็นไหมเงินเขาใหญ่กว่าไง เงินเขาใหญ่กว่า น่ากลัวครับแต่รัฐบาลไม่กลัวครับ แต่รัฐบาลจีนเนี่ยเขาไม่ได้มีนโยบายอะไรมาอย่างนี้หรอก แต่เป็นเพราะอะไรล่ะ เป็นเพราะกลุ่มทุนที่จีนเนี่ยเขามากันเอง คนจีนมี 1,400 ล้านคนนะ ถ้ามันอพยพมาอยู่บ้านเราสัก100 ล้านเนี่ยเราจะไปอยู่ตรงไหน กี่เปอร์เซ็นต์นิดเดียวมาแค่100 ล้านเอง ก็ตกงานกันเป็นแถวทำมาหากินไม่ได้ไม่รู้จะทำอะไร เพราะนโยบายรัฐบาลไม่จริงจังกับกฎหมายอันนี้ แล้ววันนี้มันลุกคืบเข้ามาแล้วนะจะมาเล่นการเมืองแล้ว ถามว่าไปขัดขวางเขาได้ไหมขัดขวางเขาตรงไหนพรรคการเมืองก็รอรับเงินนี่ อ้วนจะเป็นเลขารัฐบงกี อ้วนจะเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีถามว่าเป็นได้ไหมอ้วนเป็นคนไทย สัญชาติไทย แต่สสสมัครไม่ได้ต้องเชื้อชาติไทยสัญชาติไทยนะ นายกต้องเชื้อชาติไทยสัญชาติไทยแต่ตำแหน่งอื่นขอแค่สัญชาติไทยไปดูเปิดดูรัฐธรรมนูญได้ นี่คือบ้านเมืองไทยเราจะเป็นอย่างนี้ถ้าเราไม่ระวังก่อนเราไม่ รัฐบาลไม่ตั้งการ์ดสูงๆไม่ป้องกันไม่ใช้กฎหมาย ไอ้มิสเตอร์โดนัลด์ทรัมป์มันถึงไล่หมดไง นะมันบอกอเมริกันต้องมาก่อน นี้เราก็ต้องเอานโยบายไทยต้องมาก่อน เรามีทรัพย์ในดินสินในน้ำเรามีโอ้โหเยอะแยะที่จะสร้างวิกฤตได้เป็นโอกาสได้แต่คุณไม่ทำ มึงจะทำอย่างเดียวคาสิโนมึงจะทำอย่างเดียวพระราชบัญญัติการเงิน เอาคริปโตเข้ามา คริปโตเคอเรนซีจะเอาไอ้บิตคอยเข้ามานะเข้ามาได้ผมไม่ได้ว่าหรอก แต่สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรจะลืมพี่น้องชาวไร่ชาวนาหรือเกษตรกรเพราะบ้านเรามันเป็นเมืองเกษตรไงสามารถจะแปรรูปได้ อย่างที่คุณนุกเคยเล่าให้ฟังนะ ยาดมเห็นไหมเขาซื้อไปเป็นโหลใช้ไปเป็นปี แล้วคน1,400 ล้านคนน่ะมันเงินเยอะไหมล่ะ สินค้าก็อย่างละอย่างละนิดอย่างละหน่อย นะ คุณสามารถทำได้ผมถึงบอกไง คุณจะจัดงานโฮมโชว์อะไรก็แล้วแต่คุณเอาไอ้คนเก่งๆของเมืองจีนเลยที่มันเป็นแอดมินน่ะนะ มันพูดภาษาจีนคนไทยก็พูดจีนเก่ง นะแล้วคุณก็ถ่ายทอดไปทั่วเมืองจีนเลย นะทาง TikTok ทางอะไรก็ได้แนะนำสินค้าไปให้เขาเห็นคือบุกไปในต่างประเทศอย่างเดียวเพื่อเอาเงินเข้าประเทศมันสามารถทำได้ทั้งนั้นแหละแต่ต้องใช้วิธีการ นะใช้วิธีการที่ มันรุกเข้าไป รุกคืบเข้าไปซึ่งผมก็มีความคิดเรื่องนี้แต่ยังไม่อยากเล่าให้ฟัง ฉะนั้นวันนี้ ที่ออกมาพูดเรื่องนี้ ผมเป็นห่วงประเทศไทย ว่าสักวันหนึ่งการเมืองจะอยู่ในมือของต่างชาติ แน่นอนเพราะ มันใช้ผีโม่แป้งได้ไงอย่างที่ผมพูดเมื่อวานวันศุกร์ มันมีเงินสักอย่างอะ หัวละ1,000 2,000ไม่มีปัญหาหัวละ 3,000 ก็ยังใช้กันแล้วเลยแล้วเงินพวกนี้มาจากไหน มาจากไหน ก็รู้กันอยู่มาจากสิงคโปร์ มาจากสิงคโปร์และก็มาจากกลุ่มคนจีนจะสีเทาสีดำอะไรก็แล้วแต่เข้ามาเต็มหมดสู่พรรคการเมือง สู่พรรคการเมืองหลายพรรคแต่ไม่พูดกัน คราวที่แล้วใช้เงินกันไปเท่าไหร่อ่ะพรรคละ2 ล้าน 3 2,000 ล้าน 3,000 ล้านนะ ผมจะบอกให้ ลองถามคนที่อยู่ในวงการเมืองสิ เขาจะบอกได้ดีเรื่องนี้ฉะนั้นอันตรายมากครับ ที่คนจีนจะรุกคืบเข้ามาสู่วงการเมืองนอกจากวงการธุรกิจที่มันยึดไปเกือบหมดแล้ว นะมันเป็นไทกัวแล้ว มันเป็นมณฑลหนึ่งของจีนแล้วจันทบุรีเป็นมณฑลหนึ่งระยองเป็นมณฑลหนึ่งโรงพยาบาลคุณไปเถอะคนไทยอยู่ข้างหลังนู่น พม่าอยู่ข้างหน้าเนี่ยเป็นเมืองพม่าสมุทรสาครในเมืองพม่า เป็นเมืองพม่า ส่วนคนจีนก็ระบายทั่วไปหมดในกรุงเทพก็มีเต็มหมดและกำลังจะรุกคืบเข้ามาเป็นนักการเมืองอ้าวว่าไงล่ะคุณนุ คุณว่าไงคุณแสดงความเห็น
ก็ไม่รู้จะแสดงความเห็นยังไงอะครับกับการที่คุณตู้ห่าวจะเข้ามาอยู่ในการเมืองจะเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีเป็นเลขารัฐมนตรีเชื่อว่าคุณตู้ห่าวคงไม่จบแค่นี้อะครับสักพักหนึ่งก็อาจจะมีการแก้กฎหมายแล้วก็สามารถที่จะลงสมัครเป็นสสเป็นรัฐมนตรีได้อะครับแล้วก็รู้สึกว่าประเทศเราอาจจะมีอนาคตที่ดีนะครับถ้าเราวันหนึ่งเราอาจจะมีนายกรัฐมนตรีชื่อธรรมนัสส่วนรองนายกฝ่ายความมั่นคงชื่อตู้ห่าวก็ดีอะครับ อาจจะเป็นโอกาสของประเทศไทยก็ได้ครับแต่เป็นโอกาสของประเทศไทยในแบบไหนต้องไปคิดกันเอาเองนะครับ
<laughs> ผมขำนางสาวแพทองธารชินวัตรว่าคุณปล่อยประเทศไปอย่างนี้ได้ยังไง คุณปล่อยประเทศอย่างนี้ได้ยังไงคุณจำได้ไหมหลิวจงอี หลิวจงอีท่านรัฐมนตรีช่วยกระทรวงความมั่นคง ท่านรู้หมดตรงไหนข้าราชการตรงไหนเก็บเงินมารับเงินมาแต่รัฐบาลไม่ทำหาอะไรเลย แล้วเขาถามคำหนึ่งกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ระดับนายพลด้วย หลิวจงอีถามว่าทำไมคุณไม่ดูแลประเทศของคุณเลยหรือ คุณไม่ดูแลทำไมคุณไม่ดูแลประเทศของคุณเลยหรือ เขาถามคำนี้ปล่อยให้มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์การพนันออนไลน์ ฉ้อโกงประชาชนกันไปหมด ฉ้อโกงประชาชนคนไทยฉ้อโกงประชาชนคนจีนและไปทั่วโลก คุณไม่ดูแลประชาชนของคุณเลยเองของคุณเลยหรือ สะใจไหมมันเจ็บไหม ผมยังเจ็บอยู่ในกระดองใจเลยว่า เขาพูดอย่างนี้มันแปลความว่าคุณไม่รักชาติเลยหรือ
อืม
คุณไม่รักชาติเลยหรือ คุณไม่มีความจงรักต่อชาติเลยหรือ จริงๆนี่คือความรักชาติ ผมอยากจะเล่าให้ฟังเรื่องนึงเรื่องส่วนตัวผมสมัยผมอายุ20ผมมีแฟนคนหนึ่งเป็นคนเวียดนาม นะ เขาชื่อคุณเหงียน ทีนี้ช่วงนั้นน่ะ อุตภเปาเต็มไปด้วย B52 แล้วก็อุดรก็ B52 ที่จะไปทิ้งระเบิดที่เวียดนาม คุณเหงียนเขาบอกพี่หนูต้องกลับ ไปฮานอยแล้วล่ะ อ้าวทำไมล่ะคนเรารักกันนะ หนูต้องการไปช่วยชาติ คนเวียดนามเขารักชาตินะ ผมพูดแล้วขนลุก เขาเก็บเสื้อผ้ากลับหนีจากผมไปเลยแล้วไม่เจอกันอีกเลยตั้งแต่บัดนั้นหลายสิบปีแล้ว แล้วสิ่งที่น่าสังเกต ในห้างธานินรู้ดี เจียนวรนนท์เจียนวนนท์นั่นแหละไอ้เจียนวรนนท์นั่นแหละ ไอ้ซีพี คุณเชื่อไหม ในฮานอยก็ดี ใน โฮจิมินห์ซิตี้ก็ดี ร้านเซเว่นไปเปิด เต็มไปหมดแต่ไม่มีคนเข้าคนน้อย คนเข้าไปอุดหนุนร้านสะดวกซื้อซึ่งเป็นของคนเวียดนาม โอ้โห ไอ้พวกนี้มันรักชาติมันรักพวกมันไง มันรักชาติแต่คนไทยนี่สิ โอ้โหเปิดหัวซอยท้ายซอยกลางซอยเต็มไปหมดร้านของชำเจ๊งหมดไม่มีใครเข้าไปเข้าห้องแอร์กันหมดเพื่อเอาเงินถวายเจ้าสัว นะ กินกาแฟโอ้ กาแฟชื่อไทยมันไม่ไปหรอก มันไปนู่นสตาร์บัค คือความรักชาติมันผิดกันไงนี่ที่ผมเล่าตัวอย่างนี่เรื่องจริงๆของผม ในอดีตเมื่อตอนนั้นอายุ20กว่า
ครับ
แล้ว ผมก็ไปบ่อยอะระยะหลังเดือนบางทีก็ไป2 ครั้ง3 ครั้งเพราะผมมีงานที่นั่นมีกิจการที่นั่น เห็นว่าเขารักชาติเขาจริงๆนะเขารักชาติ
ครับ
เขารักชาติและเขาสนับสนุนคนของเขานะ
ครับ
มันทำให้ร้านเซเว่นก็เลยไปไม่รอดเขาก็เลยไม่ไปลงทุนแล้ว
ครับ ครับคือต้องขอพูดนิดนึงนะพี่ปุรวีคือจะบอกว่าคนไทยบางส่วนเนี่ยไม่รักชาติ ถ้าเขารักชาติเขาจะไม่ยอมเป็นนอมินีให้คนจีนมาซื้อที่ดินในประเทศไทย รวมไปถึงข้าราชการไทยบางคนก็ไม่รักชาติ เพราะถ้าเขารักชาติเขาจะไม่ปล่อยให้นอมินีของคนจีนมาซื้อที่ดินในประเทศไทย อันนี้คือความชั่วร้ายของคนไทยบางส่วน แล้วก็เป็นความชั่วร้ายของข้าราชการไทยบางส่วน วันนี้นักการเมืองบ้านเราจะคอร์รัปชันไม่ได้ ถ้าไม่มีข้าราชการไปร่วมมือสนับสนุน อันนี้คือความเลว <coughs> อย่างหนึ่งเวลาจะหมดแล้วนะครับหวังให้พี่บุรวีสรุปเรื่องของตู้ห่าวอะครับ
คือโอกาสเนี่ยจะเป็นไปได้หรือไม่ได้อยู่ที่ตัวเขา แต่คนจีนมันทะเยอทะยานนะ ได้อย่างนี้ก็อยากจะได้อย่างนี้ ได้อำนาจอย่างนี้ก็อยากจะเป็นอย่างนี้ นะ แล้ว มันก็รุกคืบเข้ามาสู่วงการเมืองเพราะวงการเมืองเนี่ย มันสามารถจะเนรมิตอะไรได้ทุกอย่าง นี่คือเป็นข้อสังเกตที่บอกไว้ว่าน่ากลัวมากครับ และข้าราชการก็สุมหัวเอากับมัน ถ้ามีผลประโยชน์เข้ามารองรับ ฉะนั้นวันนี้ผมสรุปอย่างนี้ก็แล้วกันว่ารัฐบาลแพทองธารคุณไปเลยครับ คุณเปลี่ยน คืนอำนาจในประชาชนเข้าไปก็ได้หรือลาออกไปก็ได้ แล้วให้ประชาชนได้เลือกสรรรัฐบาลที่รักชาติรักบ้านรักเมือง นะแล้วก็ พยายามให้ทำ กฎหมายให้เป็นกฎหมายเอางี้ก็แล้วกัน อย่าไปเกียร์ว่างอยู่ทุกวันนี้ เราจะเสียชาติเราจะเสียแผ่นดินให้กับต่างด้าว เวลานี้เรารบกันทางด้านเศรษฐกิจมันบุกเข้ามาทางเศรษฐกิจเต็มไปหมดแล้วเข้ามายึดนู่นยึดนี่มาซื้อนู่นซื้อนี่อะไรกันเต็มหมดแล้วคนไทยเราอยู่ตรงไหน นี่คือข้อสรุปที่น่าสังเกตมาก ถ้าเราปล่อยไปอย่างนี้มันสายเกินแก้ที่จะมาแก้ปัญหานี้แล้ว วันนี้คุณยังไม่สนใจจะแก้ปัญหาพวกนี้เลย ผมบอกให้ฟัง ไปเถอะครับ อย่าอยู่เลย
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่บุญวียมจินดานะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็อีกไม่นานนะครับอาจจะมีบางอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นเราอาจจะมีนายกรัฐมนตรี ชื่อตู้ห่าวหรือไม่แน่เราอาจจะมีรองนายกรัฐมนตรีเป็นคนพม่าก็ได้นะครับ หรือเป็นเด็กพม่าสัญชาติไทยนะครับที่ตอนนี้ เราช่วยกันสนับสนุนให้คนพม่ามีบัตรประชาชนคนไทยนะครับกันเยอะๆเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกใจนะครับในอนาคตข้างหน้าเราอาจจะมีนายกเป็น เชื้อพม่าสัญชาติไทยนะครับที่ข้าราชการไทยบางส่วนช่วยกันผลักดันให้เด็กพวกนี้ได้รับบัตรประชาชนรวมไปถึงช่วยกันผลักดันให้พวกจีนเทาได้รับบัตรประชาชนทั้งหมดนี้เป็นผลงานของคนไทยบางส่วนที่ ชั่วช้าสารเลวนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย น้ำพริกเฉลิมไทย ใครชิมก็อร่อย น้ำพริกปลาดุกฟูแซบและน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซบโทร 02-016-0000 หรือ Line @TV999